ช่างมาทำงานแล้วไป นี่เครื่องมือมาแล้ว เออพี่น้องเอ้ย น้ำเน่า
ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน
เบิดเด้อมันมองล้างมือนี่ก็มี เออ หมอไอปีเตอร์นี่ ตะหมอมันจับเลยยาแสงเมนโรดนะยาดะตะโร ระวังนะคุณช่าง ทำเองบ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะ งานนี้ต้องจ้าง โอ้ มีดพ่นคมขนาดเลย อยากได้ เนี่ย เมื่อฝนตกหนละ ฟ้าลงจักหน่อย แล้วก็พายุลงบาดนี้มันก็เลยล่มใส่สระนะคะ น้ำเน่าไปเลย ต้องไปอาบน้ำก่อนเด้อ ข่อยเด้อ เฮ็ดกับข้าวให้ช่างก่อนนะคะ ว้าวขนาดเลยแต่บ่ทัน คนนะคะ ทอดไข่ นี่ พะแนงหมูนะคะ ผัดพริกแกงค่ะ ผัดพริกแกงพะแนงหมูเนาะ เอาง่ายๆนะคะ เอารถไถลากขึ้นนะคะ ถ้างั้นบ่ได้ เอาคนลากไม่ได้ เดี๋ยวมาดามเสร็จเวียกนี่แล้วก็สิไปเฮ็ดงานคือกันล่ะเบ้อ ก็คือว่าจะไปช่วยเพิ่นนะคะ อีกนิดนึง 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 เหลือไข่อีกสองฟองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เออ สะเทือน ปั๊บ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  ไข่ดาว ไปกินอยู่โต๊ะพุ่นเนาะ โอ้ มา มา เสร็จมานี่แล้วค่ะ ตัดออกเลยเนาะ เพราะว่าให้มันโป่งใหม่เนาะค่ะ เพราะว่ามันหักข้างเทิงเบิดแล้วแหม ฮะ เมื่อปะดัง อีก็ก็นะ ไม่ต้องก็หา เออ บ่ต้องตัดก็ได้ตัวนี้ เพราะถ้าตัดเฮาก็ตัดง่ายอยู่แล้ว ฮะ มันต้องสูบน้ำออกแล้ว น้ำดำบดปอ ปลาตุ้ยเพิ่มอีกแล้ว พวก ปลาตัวพี่น้องเอ้ย พี่ลูก หลายแฮง เดี๋ยวหาน้ำให้กินก่อน น้ำแช่เย็นอยู่ หมดแล้วมื้อนี้ค่ะ ชงกาแฟให้ช่างนะคะ กาแฟเย็นค่ะทุกคน นี่นะคะ เตรียมพร้อมนะ แก้วน้อยกับใหญ่ เพราะมันมีแค่นี้นะคะ เติมได้นะคะ น้ำแข็งนี่ก็เฮ็ดเองนะคะ ทำเองสุแน่ เพราะว่าไปซื้อมันไกลนะคะ แต่ถ้าบ่พอก็เติมใหม่นะคะ ช่างรอกินอยู่ เข้มข้น เอาแบบเข้มข้นนะ Yes โอเค นี่นะคะ หลอดอยู่ไหนหลอด โน่น เฮ็ดงานอยู่ เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย กาแฟเย็นๆ นะคะ เออ แซ่บๆ แซ่บอยู่แล้ว มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ด เติมนิดนึง อ๊บ <laughs> บ่ได้เหลือให้เจ้าของกินนะคะนี่ บ่เป็นหยัง ขอให้เขาได้อิ่มนะคะ โอ้ เอามาดูดกัน กาแฟ กาแฟ มาแก้ว แก้วเล็กแก้วใหญ่ส่ำกัน เอาไว้นั่นละ มาดูดกันสิ เอาแก้วใหญ่นะเล็ก เอาสิ คนหน่อยก็ได้ นักเหรอ โอ้ กาแฟเด้ น่ากินไหม แก้วเบ้อเร่อเลย ค่ะ กว่าสิแล้วพี่น้องจ๋า แม่นเรื่องง่ายนะคะ ลากรถไถลากแล้วลากอีก อันนี้เมือบ่นี่บ่ เอาเดือชูไหน ยันว่าคนลงอีก โอ้ งานใหญ่อยู่เด้อ น้ำเขาจะเน่าเบิดบ่า พุ้นน่ะ ปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีได้พุ้นน่ะ พอมันลอยอ่องล่องอ่องล่องแล้ว พุ้นน่ะ พะงาบพะงาบบัวอ่องอ่องล่องนะ โอ้ อีโตนเพิ่นเด้พุ้นน่ะ มัน โอ้ แม่ ดำแฮง ก็ป้าเหลืองที่อีถือไหน ฮะ หรือปะจี้เนี่ยป้าเหลืองสไนสไนอีถือหรือปะจี้ ก็ทิมนะ
ไปเลย ปะคอแล้วก็ไปเจาะรถที่ดูเลย
เออ
ไปแล้วว่าเรื่องที่เรา
อาม่าอยู่ว่าบ่อยู่จังอยู่อินเดีย ถ้าจะลองเตะช่วยดิตาไหนช่วย โหน่ะ เจ้าเพี้ยนโหปนกันกันไหนพี่
นี่สลาล่วง
ตาสลาล่วงทับเพี้ย อยู่ที่เธอมองนะ
มุกที่ดำ หัวหันตัวหัวหันตัวมา
โอ้ย มันฮบหัวหัน ว่าเถอะ ช่วยแม่ทำงาน งานใหญ่ งานใหญ่ บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ ไปหาเห็ดก็บ่ได้ไป ไปไสดอกมื้อนี้ ไปหาเห็ดก็บ่ได้ไป